พ่อสวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดีแล้วฝนหัวตะงาบแน่แม่
โอ้ฝนตกแห้งมันบ่พ่อ
โตบอกแห้งทั้งฟ้าห้องว่างอันว่างพอเฮห้าโทรมาเท่าอันนั้นโทรมาเอาแม่
ไผล่ะโทรมาเอาพ่อ
ไอ้ไอ้เก้าแปดเป็นแม่พอเฮห้า
โอ้ครับ
เพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างผมตัดออกไว้ตัวหนึ่งคือแก่นเจ็ดสี่นั่นแม่
ครับ
เออบัดนี้เลยให้เพิ่นไป เลยให้เพิ่นไปเป็นนั่นโตกันตัวหนึ่งเจ็ดสี่เราถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ แตกบนแตกล่างอยู่ในช่องผมบัดแตกแต่ล่างเนาะพ่อ
อืม เอออันผมเอาเอาไว้เป็นตัวกันตัวหนึ่งก็เลยไว้พอเฮห้าน่ะนะ
ครับ
เออ เอาไม่พอเฮห้า
เอาใหม่เอาใหม่
ครับมันเข้ามาหลายงวดแล้วติดต่อกันมาหางวดแล้ว
วันที่วันที่สามสิบนี่วันที่สามสิบนี่ ติดต่อกันจักงวดแล้วก็พ่อ
หางวดแล้วหันละ
โอ้คันมันเข้ามือสามสิบนี่แม่นงวดที่หกมันบ่ครับ
แมน
โอ้บ่ธรรมดาพ่อว่าปีนี่ ห้างวด
เออ เข้ามาตั้งแต่พุ่นแม่แต่หนึ่งเก้าก็ถือแม่แต่พอว่าพุ่นน่ะ
ครับ
เออแต่สองหาหมู่นั่นเก้าสี่หมู่นั่นแม่นหมดละ
ครับ ครับ
เมื่ออันไอ้พ่อเลยตอดไปหาพ่อเฮฮาตอนไปตลาดนัดมาระวางแรงอ่ะนะ
ครับ
ว่าไปไปใส่น้อสันดอก
ผมไปสวนตัวพ่อ
โอ้ก็จังวานล่ะ
ไปสวนผมบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปนำย่านฝนห้ำคือว่าแล้วเด้อโทรศัพท์ไปบ้าน
เออนั่นละ
ตัวกลับมาบ้านโทรศัพท์แดงจึ้งครึ่งห้าหกสายคุณพ่อ
<laughs> เมื่อเอื้อนย่านนั่นพอเฮฮายากสันดอกอัน
โอ้
มัน หลายอาจารย์สันดอก
แม่นแม่นก็เลยว่า เอาไปก่อนนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยตามแต่เก่านั่นคันมัน พอเฮฮาโทรมาเอาตั้งแต่ยามมื้อเช้าก็ได้เด้ยังว่าเลขออกแล้วเฮ็ดไว้เลยยามมื้อแลงนั่นน่ะ
โอ้ครับผม
เออ นั่นล่ะ
เอาวัน วันนั้นพุธที่ผ่านมานั่นพ่อให้วิ่งหกกับหนึ่งเนาะพ่อ
ครับเน้นที่หกเลยล่ะ
จับ จับคู่ให้หกหนึ่งหกเก้าหกสามหกห้าหกเจ็ด ออกหกสามตรงๆเนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ยแม่นมากแม่นมากพ่อว่าปีนี้ผมก็ค้นพบผมก็ค้นพ่อ
จังว่าละผมก็หาเบอร์ตั้งแต่โดนละจังว่าเบอร์ใดเป็นเบอร์ใดเขียนไว้ บ่เห็นแต่เทียเขาไม่เห็นคือผมว่านั่นล่ะพอเฮฮา
ครับผม
หยุดหยุดคลิปไปแล้วบ้าเขียนไว้ผมก็น่าสนุก นั่นล่ะ
ครับ
ดวงมันสิสมพงกันนี่ดอกพอเฮฮาเอ้ย
ครับผมให้ถูกตลอดให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เงินได้ใช้ได้สอยเนาะพ่อเนาะ
แม่น ซื้อหน่อยก็ดีซื้อหลายก็ดีคือว่านั่นล่ะ
ครับผม
ก็ว่าสิบอกก็ว่าสิ ปล่อยรัฐบาลไทยนำกันเด้
ครับรัฐบาลไทยนี่ผมนัดมื้อวันที่สามสิบเอ็ด
เมื่อ เออ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ผมก็บ่ว่างลาวแน่น
แม่นแม่นมันไม่ยากเล่าละมันสิมีแต่หยุดแต่วันเสาร์วันอาทิตย์นั่นละ
ครับ ครับผม
เออวันแต่หยุดแต่วันเสาร์นั่นละ
ครับ วันที่สามสิบเอ็ดนี่ รัฐบาลไทยอย่างเดียว
เออ นั่นละ
ไปจนฮอดวันที่หนึ่ง ที่หนึ่งออกแม่นบ่ว่า
แม่น
อ้าวมื้อนี้เป็นจั่งใดพ่อมื้อเนี่ย วันที่สามสิบนี่
เมื่อนี่ เออวันที่สามสิบวันศุกร์ที่สามสิบ
ตำ ตำลาวเฮาเป็นจั่งใด
เออนั่นละ วันศุกร์ที่สามสิบละพอเฮฮา
ครับอ้าวเป็นจั่งใดพ่อบาดนี้
งวดนี้วิ่งแปดกับเก้าเด้อพอเฮฮา
อ้าววิ่ง วิ่งแปด วิ่งเก้าครับ
เออ ตอนนี้เน้นเน้นที่เก้า
เด่นไปที่เก้าแล้วเนาะพ่อ
เออเน้นที่เก้า
เด่นไปที่เก้าครับ
เออ นี่เก้าสองเก้าสาม
สองตัวเก้าสองเก้าสามบ่ครับ
เออเลขสามตัวก็มีเด้อพอเฮฮา
เอาเอาสองตัวก่อนก็ได้พ่อเก้าสองเก้าสาม
เออเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกครับ
อันนี้ก็แปดสองแปดสาม
แปดสอง แปดสามครับ
แบบนี้ก็ แปดห้าแปดหก
แปดห้า แปดหกครับ
เออนั่นละครบเก้าโตนั่นละ
หกเก้าตัว
เออ
สามตัวมีตัวใดพ่อสามตัว
สามตัวมีห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
หกเก้าห้า
หก เก้าห้าครับ
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
เออนั่นละสามหางละพอเฮฮางวดนี้
ครับ เอาบานนี้หาตัวเน้นพ่อบานนี้
ตัวเน้นมีเก้าสองเก้าสาม
เก้าสองเก้าสามครับ
เออ เก้าสี่เก้าห้า
เก้าสี่เก้าห้าครับ
เออนั่นละสี่หางละพอเฮฮา
สี่หางสามตัวเน้นคู่ใดพ่อ
เน้นสี่ตัวนี่แล้วเสมอภาคแบบพอเฮฮา
อ่าสามตัว
เพิ่นมักตัวละสองบาทสามบาทก็ เอฟ ซี ซื้อโลด
ครับ
ครับเสมอภาคไปโลด
ครับเล่นเสมอไปเลย นะครับ สามตัวมีคู่เน้นคู่ใดก็พ่อเอาเสมอกันไปรวดบ่นี่
เออเสมอกันไปโลดนะพอเฮฮา
โอ้เราว่า พี่น้อง เอฟ ซี พ่อ พ่อปีเราบอกว่าสามตัวนี่มีสิทธิ์ เพราะว่ามันคันหักทีเส้นนะน้องเอาเสมอกันไปเลยว่าซั่นแม่นบ่พ่อ
แม่นตัวละอันสองบาทสามบาทห้าบาทไปนั่นละ
ครับ
เออ
ตัวละสองบาทสามบาทห้าบาท
อย่าไป เอออย่าไปเล่นหลายเล่นพอได้ฟัง
พอได้ฟังเนาะพ่อเนาะ
เออ
นะครับ
อืม
เอาคันมันเข้าคันมันเข้าวันที่สามสิบนี่
นั่นครับ
เป็น หกงวดติดแม่นบ่พ่อ
เออหกงวดเดี๋ยวละขั้นเข้างวดนี่
ครับได้ห้างวดแล้ว
เออ
นะครับ ป่านนี้เป็น เข้าวันที่สามสิบนี่เป็นงวดที่หกโอ้ยแม่นเป็นแม่นพี่น้อง
ล่ะผู้มัก
ฟังฟังทวนเด้อพ่อเด้อฟังทวนเด้อบาด
ผู้มักวิ่งมักลูกวิ่งโลดคือพอว่าละมักหกก็วิ่งหกว่างันร่องหนึ่ง อืม
ครับ
นี่นั่นล่ะ
เอาฟังเด้อพ่อบาดนี้ฟังทวนบาดฟังทวนตัวเลข
เออเอา
เอาสำหรับแนวทางตำลาวพ่อวาปี วันที่สามสิบพฤษภาคมหกแปดวิ่ง แปด กับเก้าแม่นว่าพ่อ
เออแม่น
ตะวันหนักไปที่เก้าแม่นบ่ครับ
เออเน้นที่เก้าน่ะ
ครับสองตัวก็มีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก แปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกเด่นเน้นหนักไปที่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแม่นบ่พ่อ
แม่น
ในส่วนสามตัวห้าเก้าสามหก เก้าห้า หกเก้าสอง อันนี้เสมอกันไปเลยว่าสั่นแม่นบ่พ่อ
แม่นเสมอภาคไปเลยแต่ว่าพอพอเอาออกไว้ตัวหนึ่งเด้อคือว่างนั่นล่ะพอเอาออกไว้เก็บสี่
ครับ
อืม งวดนี้พอตัดออกไว้ตัวหนึ่ง เออ บัดว่าเลขออก
ตัด
เออบัดว่าเลขออกมาแล้วจังสิมาบอกว่าแม่นนั่นนี่พอตัดออกไว้
ตัดเจ็ดสี่ออกมันบ่
พอฮะ
ตัดเจ็ดสี่ออกมันบ่พ่อ
เอองวดนั้นพอตัดเจ็ดสี่ออกไปลงให้ซ่องเก้าแปดกันเด้
โอ้โอ้
กับกับเป็นโตเน้นซะเลยเด้ตัดออกก็เป็นโตเน้นเด้
ครับ
เอออันนี้พอตัดเอาไว้คือเก้าเจ็ดนี่
ตัดไปเก้าเกตนั่นบ่
เออนั่นละเอาลงเป็นตัวกันไว้เพิ่นก็ได้มักกะซื้อบ่มักกะพาน
พ่อตัดทิมเก้าเกตแม่นบ่พ่อ
เออตัดทิมเก้าเจ็ดละ
บ่ลงให้เพิ่นฟังเอาพ่อ
เออ